โห เฮ้ย เยี่ยม วันนี้นะคะ เราจะลองเอาโทรศัพท์มือถือตัวใหม่ล่าสุดนี้นะคะ ไปลองส่องดูค่ะ ส่องทุกอย่างบนโลกใบนี้แล้วมาทายกันว่าสิ่งที่คุณเห็นในระยะนี้มันคืออะไร ทั้งหมดนี้จะส่องด้วย OPPO Find X ทรี Pro ห้า จี ค่ะ ตัวใหม่ล่าสุดเลยค่ะ ตาเปล่าที่มองเห็นกับที่มันเป็นอยู่จริงๆเนี่ยไม่เหมือนกันเลย อันนี้คือสิ่งที่ตาเปล่าเรามองไม่เห็น ก่อนหน้านี้ซีได้ทำการพรีวิวไปแล้วนะคะสามข้อที่น่าสนใจเกี่ยวกับตัวนี้ แต่ตอนนี้จะเป็นคลิปรีวิวเต็มทุกๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับตัวนี้เอาออกไปจับจริงใช้จริงมาค่ะ คือโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้นะคะเขาวางการคิดการออกแบบและการดีไซน์เอาไว้เต็มที่มากๆนะคะอย่างคอนเซปต์ของเขานะคะที่มันดู seamless มากๆไร้รอยต่อสุดๆ บริเวณตัวกล้องนี้นะคะมีชื่อการดีไซน์ว่า Gradient Arc Camera จะเห็นว่าทุกอย่างที่มันไร้รอยต่อเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการวางจุดของการดีไซน์ point มีการวางจุด control point จากการดีไซน์ทั้งหมดตัวกล้องนี้เจ็ดร้อยจุดและทั้งหมดนี้ประมาณ สองพัน จุดค่ะโหบอกได้เลยว่าฝาหลังเนี่ยผลิตกันประมาณ สี่สิบ ชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ออกแบบแล้วออกแบบอีกมาเป็นร้อยร้อยรอบถึงจะได้มาเป็นดีไซน์นี้ คอนเซปต์ของโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้คือพันล้านสี เอ อาร์ เอ อาร์ พันล้านสีทั้งตัวจอโทรศัพท์มือถือของเขา แล้วก็ตัวกล้องเขาค่ะ ทั้งกล้องทั้งจอพันล้านสี ทุกกระบวนการตั้งแต่ต้นจนจบมีเทคโนโลยี สิบ บิต Full Path Color Engine เพราะฉะนั้นสีจะชัดจะคมจะสมจริงมากๆเลยคำถามก็คือกล้องระดับนี้พันล้านสีต้องอยู่บนจอระดับนี้เท่านั้นหรือเปล่าคะพี่ซีดูบนจออื่นมันจะไม่รองรับหรือเปล่าซีว่าต่อไปนะคะมันก็จะเหมือนกับแบบทุกคนก็จะยกระดับมาตรฐานของตัวจอเนี่ยให้เฮิร์ตสูงๆอย่างที่เห็นในยุคปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปก็จะเป็นการยกระดับมาตรฐานตัวจอให้สามารถทำได้ดีเช่นเดียวกันไปหมดค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโอ้โหสีณวันนี้นะตาเราก็แยกไม่ออกแล้วล่ะค่ะดีไปกว่านี้ก็แทบจะมองไม่เห็นแล้วนี่มันสุดยอดมากเลยเนี่ยและตอนนี้ขอพาทุกคนเข้าสู่ CEE LAB ช่วยกันดูนิดนึงว่ารูปที่ซีถ่ายมาทั้งหมดจากกล้องตัวนี้มีรูปอะไรบ้างถ่ายถูกนะ รูปที่หนึ่ง ติ๊กตัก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 เฉลยมันคือรูปของผิวหนัง หนังใครเนี่ยรูปที่สองค่ะติ๊กตัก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 เฉลยนี่คือเซลล์จากผิวหนังของสัตว์ผิวหนังอีกแล้วเหรอ หนังตัวอะไรคะ
เป็นเซลล์
เป็นเซลล์เฉยๆเซลล์อีกทีหนึ่งใครมันจะไปตอบถูกฮะเอามีเหรอโอเคเซลล์จากผิวหนังสัตว์ รูปที่สามไปติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กโอ้ง่ายใช่ไหมล่ะคะรูปนี้มันคือแมลงนั่นเองแมลงตัวนั้นนะ
ตัวนี้นะมีเยอะมากมาย ดูไปก็รักรักมันทุกตัว
รักไม่ลงชิ้นที่สี่อันนี้อาจจะแบบคลุมเครือนิดนึงลองไปดูกันค่ะติ๊กตอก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 หมดเวลาและคำตอบที่เฉลยก็คือมันคือสำลีค่ะทำไมเราถึงอยากส่องสำลีขาวดีชอบความขาวแพ้ความขาวอ๋อไปดูว่ามีสารประหลอดหรือเปล่า ภาพที่ห้าบอกได้เลยว่าเป็นภาพที่คุณไม่คาดคิดมาก่อนว่าอยากเห็นได้ใกล้ขนาดนี้จัดไปติ๊กตอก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 เฉลยมันคือหน้าจอโทรศัพท์มือถืออุ้ยต่อไปนะซีใช้กล้องตัวนี้นะไปส่องดูจอมือถือได้เลยว่าจอทีวีแบบ โอ แอล อี ดี ต่างกับจอทีวีปกติยังไงส่องใกล้ขนาดนี้แหละค่ะ แจ่มไหมมั่นใจว่าอีกหลายๆคนนะคะจะมือซนกว่าซีแน่นอนในการที่เกิดได้ตัวนี้ไปแล้วก็เอาไปลองส่องลองถ่ายดูนะคะนี่ขนาดซีลองแค่ไม่กี่อย่างนะเนี่ยเดาถูกไม่ถูกก็บอกมาใต้คอมเมนต์นี้ดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ นี่คือฟีเจอร์ที่เจ๋งมากของกล้องตัวนี้ micro lens สามล้านพิกเซลขยาย หกสิบ เท่าจากที่ตาเรามองเห็น นึกออกป่าวว่ามัน Amazing มากเพราะว่าเราลองใช้กับตัวเราหรือกับสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราแล้วเราได้มองเห็นสิ่งที่เราไม่เคยมองเห็นมาก่อนนะคะถ้าเป็นคุณคุณจะไปส่องอะไรอะฮะวงการพระต้องสั่นสะเทือนเอาไปส่องอะไรที่อีกอะแบงค์อย่างเงี้ยเหรอ ส่องไหลฝุ่นในหมอนในที่นอนอย่างเงี้ยเหรอหรือว่า สายลับจับกิ๊กไม่รู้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 เอาเป็นว่าให้คนดูช่วยคิดแล้วกันนะคะว่าส่องได้ใกล้ขนาดนี้คุณจะเอาไปใช้ส่องอะไรเผลอๆนะวงการตำรวจวงการนักสืบ detective เนี่ยอาจจะเจอวิธีการใช้โทรศัพท์มือถือแนวใหม่ก็ได้ หลักฐาน มาเข้าที่จอกันดีกว่า สีสันชัดเจนขนาดนี้เป็นจอ AMOLED หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียด คิว เอช ดี plus ค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ แถมยังได้เกรด A plus จาก DisplayMate ด้วยค่ะ ดูหนังคือดีมันมาก รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น plus ดูคอนเทนต์ได้ความละเอียดสูงสุดแถมยังรองรับ Dolby Atmos เสียงดีค่ะ จอมีความสว่างมากถึง หนึ่งพันสามร้อย nit สู้แสงแดดได้สบายเลยค่ะ สิ่งที่ซีชอบของ OPPO รอบนี้คือใส่ใจทุกคน จอแสดงผลสามารถช่วยเหลือคนที่มีความบกพร่องในการมองเห็นสี คือ Color Vision Enhancement ค่ะ โดยหลักการนี้ตัวเครื่องนี้นะคะ ก็จะมีผลการทดสอบเนี่ยให้เรากดกดกดก่อนว่าเรามองเห็นสีไหนเป็นยังไงบ้างหลังจากนั้นเนี่ยตัวเครื่องก็จะปรับสีให้ใกล้แล้วก็เข้ากับความจริงให้มากที่สุดค่ะเนี่ยคิดถึงคนทุกกลุ่มจริงๆ เจาะลึกเรื่องกล้องนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกของโลกเหมือนกันที่มีกล้องหลัก สอง ตัวค่ะ กล้อง Ultra Wide Angle แล้วก็กล้อง Wide Angle ใช้เซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล โดยปกติการถ่ายภาพมุมปกติและมุมกว้างก็จะเป็นโหมดที่เราใช้งานบ่อยๆ เพื่อให้ภาพมุมกว้างให้รายละเอียดเท่ากับเลนส์หลักสองเลนส์นี้ทำออกมาได้ดีเลยค่ะ แต่มีข้อสังเกตนิดนึงว่าภาพที่ได้จากเลนส์ Ultra Wide จะได้ภาพที่แคบกว่า Ultra Wide ตัวอื่นๆ เพราะตัวนี้จะได้ความกว้างที่ หนึ่งร้อยสิบ องศา เรื่องที่ชนะขาดคือเรื่องความชัดเลยแหละ ส่วนสายกล้องถ้าคุณอยากถ่ายรูปแบบจริงจังสามารถถ่ายแบบ RAW Plus ได้ด้วย ซึ่งการถ่ายแบบนี้นอกจากจะเอาไปแต่งสีได้แบบสบายๆเลยนะ ไม่เพี้ยนด้วยเวลาที่ดึงสียังสามารถจับภาพแบบ เอช ดี อาร์ ได้ด้วยนะคะ ส่วนสายวิดีโอแบบ C นะคะ แน่นอนว่าโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวก็จะถ่ายแบบโปรก็ต้องได้ แล้วก็เก็บรายละเอียดสีแบบ สิบ บิตเนี่ย ถูกใจซีมาก ๆ เลยค่ะ อีกอันหนึ่งที่ซีชอบมากคือโหมดที่ชื่อว่า Cinematic Mode นะคะ ตัวนี้เนี่ยรองรับช่วงสี บี ที สองพันยี่สิบ แล้วก็ เอช ดี อาร์ รวมไปถึง Log Recording ปรับทุกอย่างได้แบบ Manual Manual เลยจ้า เหมือนกล้องใหญ่เลยถ่ายแล้วเอามาตัดต่อกับคุณภาพแบบโปรๆได้เลยค่ะ ส่วนสายสเปคค่ะ ประสิทธิภาพตัวนี้มาพร้อมกับชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon แปดแปดแปด ใช้ ห้าจี ได้ตั้งแต่แกะกล่องเลย ต้องบอกว่ารุ่นนี้ใช้ชิปตัวที่แรงที่สุดของฝั่ง Android ทำให้เล่นเกมลื่น เล่นเกมได้ดี จอก็สวยคมชัดด้วยค่ะ ตัวเครื่องอาจจะมีอุ่นๆนิดนึง โอเคอยู่ไม่ถึงกับร้อน ตัวแรมที่ให้มา สิบสอง กิก ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก แบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์การชาร์จอยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์ SuperVOOC สองจุดศูนย์ ชาร์จได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ในเวลาเพียง สิบ นาทีเท่านั้นเองค่ะ รอบนี้มีแท่นชาร์จไร้สายนะคะ ที่ชื่อว่า OPPO AirVOOC Wireless Charger สี่สิบห้า วัตต์มาด้วยนะคะ ซึ่งเป็น AirVOOC Wireless Flash Charge ค่ะ แต่ตัวโทรศัพท์มือถือตัวนี้รองรับการชาร์จสูงสุดได้ประมาณ สามสิบ วัตต์ เดี๋ยวรุ่นใหม่ๆ ก็จะสามารถใช้งานกับตัวนี้ได้ด้วยเนาะเอาจริงตัวนี้ให้สายมาก็เร็วอยู่แล้ว แต่ไร้สายก็ดีด้วย เยี่ยมมากเลยค่ะ ได้ใช้แน่ๆ รอบนี้นะคะมีการจับมือร่วมกับผู้นำทางด้านการผลิตเครื่องเสียงของประเทศเดนมาร์กที่ชื่อว่า Dynaudio ด้วยนะคะ ซึ่งก็ได้ออก OPPO Enco Series ตัวนี้ออกมาที่เป็น Co-Create with Dynaudio เป็น In-Ear นะคะแบบนี้เสียงรบกวนได้ สี่ แบบ ระยะเวลาคือแบบคุณใช้ไปเลยนะ ยี่สิบห้า ชั่วโมงนะคะ ชาร์จครั้งเดียวใช้ยาวขนาดนั้นนะ ยี่สิบห้า ชั่วโมงเลยนะ ใส่จนหูแฉะน่ารักด้วย เคสเล็กๆ บางๆ ดีไซน์ก็จะคลาสสิกคลาสสิกนะคะ แบบนี้นะคะ สวมใส่สบายค่ะ มีสองสี ดูหรูหราเลยนะคะ มีสีขาวกับสีฟ้า นี่ in-ear และนี่คือราคาของ OPPO Find เอ็กซ์ ทรี Pro ห้าจี เอาเป็นว่าคุณสามารถ pre-order ได้แล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด มีนาคมถึงวันที่ สอง เมษายน นี่นี่นี่เขามีโปรมาให้ด้วยนะคะ เขาบอกว่าจะได้รับของสมนาคุณนะคะ เป็น OPPO Find X three Pro ห้า จี Premium Card ตัวนี้นะคะ มูลค่า หนึ่งหมื่น บาทค่ะ แล้วก็มีตัวนี้ OPPO AirVOOC Wireless Charger สี่สิบห้า วัตต์ตัวนี้นะคะ เวอร์ชันที่เป็น Wireless Flash Charge ด้วยค่ะ ตัวนี้มูลค่า สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนตัวนี้เป็น Kevlar Case ของ OPPO Find X three Pro นะคะ Protective Case ที่หน้าตาดีแบบนี้ ตัวนี้มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ รวมของสมนาคุณทั้งหมดเนี้ยมูลค่า หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด บาทค่ะ เยอะอยู่ เอาเป็นว่าถ้าคุณชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับการรีวิวต่างๆเนี่ยอย่าลืมมากดไลค์กดสั่นกระดิ่งนะคะ แล้วก็กดคอมเมนต์พวกเรากันมาได้ด้วยนะคะ ว่าอยากเห็นเทคโนโลยีอะไร และอยากให้รีวิวอะไร หรือมีคำถามข้อสงสัยอะไรที่ไม่ได้อยู่ในคลิปวิดีโอรีวิวนี้คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้เขานะบ๊ายบายค่ะ
ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์
ทำไมเป็นเหมือนโอริโอเลยอะ โอเคไม่มี
เพิ่งมันโดนเล่นหัว
ฉันไม่ได้เล่นนะฉันขอโทษแล้ว Oh my god you have just little little little.
You have too big hair จะบ้าเลย ใครจะหัวเหมือนเธอ นี่ผมคนหรือขาแมงสาบ